ปาน ธนพรหันหลังเข้าวัดไม่สนเงินทองในเมืองกรุง ปาน ธนพรห่มขาวอยู่วัด เก้า ปี กินข้าววันละมื้อนอน สี่ ชั่วโมงต่อวัน โดยเธอเผยว่าจริงๆแล้วเราบวชมาตลอด บวชแบบศีลแปด เพราะเราอยากพ้นทุกข์ ถ้าดูให้ดีเราจะทุกข์อยู่ตลอด หลังจากบวชไปแล้วก็จะเห็นสัจธรรมบางอย่างว่ากายไม่ใช่ของเรา แต่กายมันพาเราเดินจงกรมไปทุกอย่าง มันปรากฏให้เราเห็นทั้งหมดว่ามันเห็นความจริง สุดท้ายร่างกายมันเท่านี้จริงๆส่วนประเด็นคำถามที่ว่าจะบวชตลอดชีวิตเลยไหม เจ้าตัวกล่าวว่ามีเป้าหมายที่จะบวช แต่อาจจะไม่ต้องโกนผม อาจจะอยู่ในศีลแปดเฉยๆ ถ้าสมมุติวันไหนเราสะดวกถือศีลแปดเราก็ทำ แต่ศีลห้ามันเป็นอะไรเบสิกที่ทุกคนต้องมี ซึ่งเราใช้วิธียืดหยุ่น เพราะมีครูบาอาจารย์พูดกับเราว่า ถ้าไม่ทำตอนนี้เราจะไปรอใต้ต้นไม้ เราจะไปรอใต้ต้นไม้แบบพระพุทธเจ้าเหรอ ก็เริ่มทำกับในชีวิตประจำวันเลยมีช่วงหนึ่งมดดำถามว่าเคยมีแฟนไหม ปานตอบทันทีว่ามีสิ ฉันก็เป็นมนุษย์ เราก็ต้องเคยมีความรัก ไม่งั้นเราจะถ่ายทอดออกมาได้ยังไง มดดำถามว่าแล้ววันนี้ล่ะ ปานบอกว่าไม่มีมาเป็นสิบปีแล้ว มดดำบอกว่ามีคนบอกว่าปานเป็นผู้หญิงที่ร้องเพลงแดกดันผู้ชายได้ดีที่สุด ปานบอกว่าก็นั่นไง มันเป็นกรรมไง เธอคิดว่าผู้ชายจะมาจีบผู้หญิงอย่างนี้ไหมดาดา แล้วรู้ไหมว่าคนแต่งเพลงคือพี่ปังสุทธิพงษ์สมบัติจินดา เคยเดินมาขอโทษเลยอะบอกว่าปาน ถ้าชาตินี้ปานไม่ได้แต่งงานพี่ขอโทษนะ น็อตวรลิศถามว่าเป็นเพราะเพลงที่เขาแต่งให้ร้องเหรอ ปานบอกถูกมันส่งผล น็อตถามต่อว่าช่วงที่เป็นนักร้องดังมากๆมีคนมาจีบไหม ปานบอกว่าไม่ แปลกไหม คงกลัวนะ น่าดุด้วย ปากด้วยหลายอย่าง โดยเผยว่าโดดเดี่ยวเพื่อดูใจ เห็นคุณค่าของความลำบาก ทุกที่ปรากฏ ความคิด ความฟุ้งซ่าน ความกลัว การปรุงแต่ง ความเพียรที่อยากพ้นทุกข์ กราบขอบพระคุณในความเมตตาของอาจารย์ปุ้ม ที่มอบประสบการณ์การเดินธุดงค์ในระดับเตรียมอนุบาล ครั้งนี้ให้ได้เรียนรู้เข้าไปที่จิตใจ สิบ วันแห่งความยากลำบากที่มีศีลแปดคุ้มครองใจ อยู่อย่างสันโดษกินมื้อเดียวนอนน้อย ปฏิบัติให้มาก ความลำพัง ความมืด สร้างความเพียร สร้างใจที่เด็ดเดี่ยว และที่สำคัญที่สุด การเห็นการปรากฏตัวแห่งทุกข์อย่างแท้จริง ซึ่งถ้าถามว่าเป้าหมายของเธอนั้น ปานบอกว่าถ้าชีวิตนี้ผ่านพ้นเรื่องคู่ไปได้ ก็จะทำงานรับใช้ศาสนา นี่คือเป้าหมายสุดท้าย เพราะค้นพบแล้วว่าเป็นสิ่งที่ทำให้มีความสุข เป็นอาหารใจ ถ้าไม่มีคู่ไม่มีอะไรต้องห่วง พี่น้องก็สบายหมดแล้ว พ่อแม่ท่านแก่แล้ว มองไว้แล้วว่าชีวิตบั้นปลาย เราอาจไปปฏิบัติธรรมจริงจังอยู่กับตนเอง อยู่กับครูบาอาจารย์ ชนิดเก็บตัวไปเลย ขอขอบคุณข้อมูลจาก โซเชียลนิวอัปเดต ดอท คอม ขอบคุณค่ะ